สวัสดีครับวันนี้ จะพามาดูต้นทุเรียนปลูกใหม่ที่ ใช้สตาร์เกิลจีรองพื้นนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาดูครับมาดูที่ยอดทุเรียนนี่ ก็หน้าฝนนะครับ ธรรมดาเลยแมลงปากดูดแมลง ปีกแข็งแมงอีนูนนะเห็นไหม กิน แต่ผลที่เกิดขึ้นนะฮะปกติมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะหน้าฝนเนี่ยปกติตัวที่ไม่ได้รองพื้นนะครับ มันจะกินหมดทั้งต้นเลย ใบเนี่ย กินเป็นรูหมดเลยนะครับ แล้วก็บางต้นตายไปเลยนะครับ รอบก่อน แต่ทีนี้การที่เราใช้ตัว เนี่ยสตาร์เกิลจีรองพื้น อันนี้ตั้งปลูกไป 20 กว่าวันนะครับ เข้าสัปดาห์ที่ 3 แหละ ยอดกำลังแตกเลยนะครับ เอียงนิดนึงเดี๋ยวจะพาไปดูต้นเอียง ว่ามันเป็นยังไงบ้าง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมาดูใกล้ๆนี่ เนี่ยแมงอีนูนตายครับน่าจะกินเมื่อคืนนี้ ตัวนี้ยังดิ้นอยู่นะ ช้างทองก็มีฮะนี่ นะเห็นซากดูใกล้เห็นไหม ตายครับ แต่คือเขากินก็ได้นิดหน่อยนะฮะเขา จะกินทั้งต้นไม่ได้ เพราะว่าตายก่อน เนี่ยมาดูนี่ตัวนี้ เห็นไหม อันนี้ยังขากระเดวกระเดวกระเดวอยู่ ก็ถือว่าได้ผลดีมากๆนะครับ การใช้สตาร์เกิลจีรองก้นหลุม ก็ถ้าปลูกไปแล้วนะครับตามแนะนำปลูกไปแล้วเนี่ย ก็ไซส์เล็กขนาดนี้ใช้สักครึ่งช้อนนะครับโรยบริเวณ ทรงพุ่มเนี่ยรอบโคนนะครับ ก็มันจะออกฤทธิ์ได้นาน 45 วันหวังผล 30 วันนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเรารอมาฉีดเนี่ย ถ้าเกิดมันมาลงตอนกลางคืนเราไม่เห็นนะต้นเนี้ยยอดไปหมดนะครับ อันนี้ก็ถือว่า ช่วยกันได้เยอะนะครับนะก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังไอ้ส่วนต้นที่เอียงนี้เดี๋ยวไปดูต้นที่ปลูกก่อนครับว่ามันดีดมาตรงได้เยอะแค่ไหนแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูต้นนั้นกันครับ ครับ อันนี้ก็เป็นต้นที่ปลูกพร้อมกันนะครับ มาดูใกล้ๆว่าเห็นไหมฮะ ทีแรกก็เอียงเหมือนต้นนั้นแหละเขาจะเอียงอย่างนี้ พอไว้สักพักนึงอันนี้ได้เข้าสัปดาห์ที่ 3 แล้วนะครับ ต้น เห็นไหมฮะมันก็จะเริ่มตรงคืนแล้ว รุ่นนี้ที่โดนแมงกินไปเมื่อกี้ปลูกไปประมาณ10กว่าต้นฮะแต่มีต้นเดียวที่โดนกินคือต้นที่ถ่ายให้ดูต้นเมื่อกี้นะครับ ก็อันนี้ก็รองพื้นด้วยไมโครไลซ่าแล้วก็ปุ๋ยฮิวมิกนะครับ แล้วก็ใส่สตาร์กันจี ก็ข้อดีของการปลูกเอียงนะครับ มันก็จะพยายาม ลุกขึ้นมา การลุกขึ้นมามันก็คือการแทงรากมากขึ้นนะฮะอันนี้คือข้อดีของการ ใช้เทคนิคการปลูกต้นเอียงครับ ก็กำลังแตกยอดนะครับ ก็ใกล้จะเดือนหนึ่งแล้ว แต่หลายๆต้นก็เริ่มแตกแล้วครับ ใช้ไมโครไลซ่าลองก้นหลุมนะฮะ ที่ตั้มใช้มี 3 อย่างเนาะมีไมโครไลซ่านะครับ มีปุ๋ยฮิวมิก แล้วก็ ใช้ตัวสตาร์กันจีนนี่แหละนะ อันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับว่า เห็นผลลัพธ์แล้วนะว่าหลายคนที่ใช้แล้วก็สงสัยว่ามันจะกันได้ไหมก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันช่วยได้จริงๆนะครับ เราก็ไม่ต้องมาพ่นยาให้เหนื่อยแล้วนะครับ ทีเนี้ย โอเคครับก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับ รับชมการอัปเดตคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมมากครับ สวัสดีครับ